พวก pattern เส้นตรงเส้นตัดเส้นโค้งที่มันดู very simple หรือว่าเรียบง่ายมากๆ เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้งานสถาปัตยกรรมดูโดดเด่นขึ้น หฤษฎี ลีลาโยพัฒน์ค่ะจาก พี เอช ที เอ เอ ค่ะ ก็เป็น co-founder กับ Interior Designer ค่ะ เราให้ความสนใจกับการสร้าง pattern ค่อนข้างเยอะ นอกจากงานสถาปัตยกรรมที่มันสเกลค่อนข้างใหญ่อะค่ะ เราก็ทำงานออกแบบอย่างงานออกแบบ interior หรือว่าไปจนถึงการออกแบบวัสดุ หรือว่าการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ที่มันไปด้วยกันกับงานสถาปัตยกรรมชิ้นใหญ่ ในเรื่องของการออกแบบที่เกี่ยวข้องกับคอนเซปต์เหมือน living with pattern pattern มันมีความสัมพันธ์กับงานออกแบบค่อนข้างเยอะ อันดับหนึ่งเลยก็อาจจะเหมือนทำให้ space หรือว่างานสถาปัตยกรรมที่มันมีสเกลค่อนข้างใหญ่ มี detail ที่น่าสนใจมากขึ้น แล้วก็สร้างความสวยงามให้กับพื้นที่ แล้วก็สร้างความละเอียดละออให้กับ space ได้เป็นอย่างดี pattern ในงานสถาปัตยกรรมมันสามารถเกิดขึ้นได้ในหลาย ๆ รูปแบบอย่างงาน interior เราอาจจะใช้ pattern ในรูปแบบที่คล้ายกับงานสถาปัตยกรรมหรืองาน facade แต่ว่าตัววัสดุก่อสร้างอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นคนละชนิดกัน แต่บางทีเรามองแล้วมันอาจจะเป็น pattern ที่คล้ายกัน ฟาซาดก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญส่วนประกอบหนึ่งของงานสถาปัตยกรรม คือมันไม่ได้เป็นแค่หน้ากากที่เอามาใส่เป็น layer ข้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะ ตัว facade เองอ่ะมันมีความสำคัญทั้งจากพื้นที่ภายในและพื้นที่ภายนอก มันเหมือนเป็นคล้ายๆ boundary หรือว่าการสร้าง boundaryless ระหว่างพื้นที่ interior กับตัวอาคารอะไรเงี้ยค่ะ การใช้ ornament ในงานสถาปัตยกรรมในรูปแบบ หรือว่าวิธีการใช้ซ้ำๆๆอะไรเงี้ย ถ้าดูจากงานของ พี เอช ที เอ เอ เราก็ค่อนข้างจะใช้เทคนิคนี้ในงานสถาปัตยกรรมค่อนข้างมาก เหมือนการใช้ซ้ำมันเหมือนเป็นการย้ำอะให้รูปแบบของงานออกแบบ หรือว่ารูปแบบของสถาปัตยกรรมมันดูโดดเด่นขึ้น อย่างเช่นงานออกแบบงานหนึ่งที่เราเคยทำไปนะคะ ก็คือ Pao Wedding Venue ถ้าเห็นตัวงานสถาปัตยกรรมก็จะเห็นว่าสถาปัตยกรรมชิ้นนี้มันไม่ได้เป็นแบบเหมือนอาคารอาคารเดียวที่ถูกออกแบบขึ้นมาให้เป็นแบบกล่องหรืออะไรชิ้นหนึ่งแต่ว่ามันเกิดจากการออกแบบคล้ายๆว่า Master Plan ที่ส่งเสริมต่อการใช้งานทั้งของคนหรือว่า requirement ต่างๆ ต่อยอดให้เกิดงานสถาปัตยกรรม แล้วก็ตัว facade ที่เกิดขึ้นภายในอาคารหรือว่า skin หรือว่ากำแพงที่สร้าง boundary ของตัวอาคารนะมันก็คือเกิดขึ้นจากการ analysis การใช้งานจริงต่างๆ แล้วก็รูปทรงมันก็เลยออกมาอย่างที่เห็น พวก pattern เส้นตรงเส้นตัดเส้นโค้งที่มันดู very simple หรือว่าเรียบง่ายมากๆเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้งานสถาปัตยกรรมดูโดดเด่นขึ้น เหมือนเป็นการเน้นย้ำรูปทรงหรือว่าความโดดเด่นของสถาปัตยกรรมได้อย่างดี เราคิดว่ามันเป็นตัวส่งเสริมให้ space หรือว่าพื้นที่ว่างที่เราออกแบบอะค่ะ มี detail มากขึ้น แล้วก็มีลักษณะเฉพาะตัว บางทีมันอาจจะ ตอบโจทย์กับการใช้งานในวิธีการต่างๆได้